Have you ever looked in the mirror and not seen yourself? Like you got lost somewhere along the way? Well, maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days. I never wanted to be that girl, but I'm stuck on this rural street, and my smile won't come, but my hair still curls.
อันนี้ก็จะเป็นโปรแกรมที่ แบบว่า
And I guess that's how they recognize me.
ทาง โรงแรมเขามีให้นะ คะ อันนี้จะเป็นแบบฟรีก็คืออ่า อย่าง
I'm not actually
เมื่อเช้าอย่างเงี้ยจะมีพิลาทิสซึ่งจริงๆบิมอยากเล่นพิลาทิสมากเลยคือแต่ว่าพ
I've forgotten what I came here for.
รุ่งนี้ก็จะมีเป็นอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องถาม เขาก่อนโอเคเรามาถึงกันแล้วนะคะ
You with the bright, I envy you.
อยู่กับมามีแล้วเดี๋ยวตอนนี้กำลังจะเข้าไปที่วิลล่ากัน
Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to.
ว้า ว
There's no one around for miles.
โอ้ห้องแบบสวยมากอ่ะ
Here in the dust,
ฮัลโหลอันนี้ก็คือจะเป็น
they're actually all right next to me.
ห้องน้ำ ใหญ่มากนะ
But it's like
ว้าวเขาจะมีเป็นช็อตน้ำผลไม้ให้ด้วย อันนี้เป็นแบรนด์ที่แบบบิมก็ชอบกินอยู่แล้ว อันนี้เป็นน้ำมังคุด
I've forgotten what I came here for. You with the bright
นี่ข้างนอกก็จะเป็นแนวแบบว่าสวนสวน เราจะออกมาข้างนอกเดี๋ยวจะมาถ่ายรูปตรงนี้ใช่ สวยมาก ชอบไหม
สวยเนาะ บรรยากาศดีดี
อืม ได้มาพักผ่อนแบบครึ่งวัน
With the pain, and I'm done playing games with everyone. And
โอเคทุกคนตอนนี้บิมก็มาอยู่ที่ห้องพักแล้วนะคะ อาจจะมีเสียงนกเสียงอะไรอย่างงี้เพราะว่าแบบที่นี่จะแบบว่าธรรมชาติมากๆเลยคือบิมเข้ามาแบบ first impression คือชอบมากๆเลย อันนี้ก็คือจะเป็นที่รักษา wellness spa นะคะ no spon นะคะ อันนี้ก็คือบิมมาเองคือจริงๆแล้วเหมือนแบบหลายๆคนอะแนะนำว่าที่เนี่ยดีมากๆเลยแล้วมันก็เหมาะกับการพักผ่อนนะคะแล้วบิมก็เพิ่งมีโอกาสได้มาวันนี้ก็เลยลองนะคะคือเหมือนจริงๆแล้วที่นี่มันจะเป็นคล้ายๆแบบมันจะมีพวกนวด therapy หรือว่าแบบสปาแล้วก็มีกิจกรรมหลายอย่างให้ทำมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายเพราะว่าวันเนี้ยบิมไปถ่ายงานมานะคะ ก็เลยเพิ่งได้มาตอนเย็น แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีเวลาเข้าคลาสทำกิจกรรมอะไรอย่างงี้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะถ่ายให้ทุกคนดู ส่วนวันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นหรือว่าอาจจะไม่ได้สังเกตก็คือบีมมาใส่นาฬิกาใหม่ ซึ่งบิมเห่อมากๆเลยนะคะ จะให้ดูใกล้ๆ อันเนี้ยคือบิมเลือกมาเป็นสีแดงนะคะ เพราะบิมรู้สึกว่ามันดูมีอะไรดี โอเค ก็เดี๋ยวจะมาพูดถึงนาฬิการุ่นนี้กันเลยดีกว่า คือจะบอกว่าเรือนนี้นะคะ เขาจะมาจากคอลเลกชันรุ่น Longines EVIDENZA นะคะ ซึ่งจะบอกว่าเป็นนาฬิกาที่แบบเป็นแบรนด์ที่บิมชื่นชอบอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เหมือนแบบมามีอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านก็คือใส่กันอยู่แล้ว คือเป็นนาฬิกาที่ค่อนข้างเป็นที่รู้จักแบบเยอะมากๆมาอยู่แล้วนะคะ แล้ววันนี้ก็ได้มีโอกาสแบบเอามาใส่ให้ทุกคนดู คือจะบอกว่ามันน่ารักมากๆ แล้วก็match เข้ากับชุดนี้มากๆเลย คือบิมตั้งใจคิดมาแล้วว่าแบบเออเดี๋ยววันเนี้ยจะใส่ชุดนี้ แล้วก็จะบอกว่านาฬิกาแบรนด์นี้นะคะ ก็คือ Longines ใช่ไหมเขาเป็นแบรนด์นาฬิการะดับโลกจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ที่มีความเก่าแก่เนี่ยระดับ สี่ ของโลกกันเลยทีเดียว คือเหมือนแบบว่าเป็นที่รู้จักมายาวนานมากๆแล้ว อย่างที่เห็นนะคะ คืออย่างเรือนเนี้ยมันมีดีไซน์ที่แบบค่อนข้างเรียบหรูแล้วก็เก๋มากๆ บิมรู้สึกว่ามันสามารถใส่ได้เป็น everyday look เลยนะคะ ก็คือเขาอะจะโด่งดังเรื่องดีไซน์ที่แบบสง่างามอยู่แล้วนะคะสำหรับแบรนด์นี้
อย่างเรือนนี้นะคะก็คือหน้าปัดเขาจะเป็นทรงถังเบียร์ส่วนวัสดุที่ตัวเรือนเนี่ยจะเป็น stainless steel นะคะ ส่วนตรงสายเนี่ยเขาก็จะมาพร้อมกับสาย alligator ที่เป็นสีเดียวกับหน้าปัด แล้วก็ตรงกระจกเนี่ยเขาปัด sapphire กันรอยขีดข่วนมาแล้วด้วย
Or maybe you just need
จริงๆ รุ่นนี้เขาจะมี มาด้วยกันหลายสี เลยทีเดียว
some help getting back. But that's not something they tell you.
จากเรื่องของ ดีไซน์เนี่ยเขาก็ยังมีเรื่องของการทำงานที่ทรงประสิทธิภาพมาอย่างยาวนานมากๆแล้วนะคะ จริงๆ แล้วแบรนด์นาฬิกา Longines นะคะเขาได้รับเลือกเป็นผู้จับเวลาในการแข่งขันกีฬาระดับโลกแบบมากมายเลย แล้วเขาเนี่ยจำหน่ายในประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะคะ กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศเลยทีเดียวนะทุกคน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่บิมชอบของแบรนด์นี้นะคะ ก็คือ branding เขาเนี่ยเก๋มากๆ แล้วที่บิมรู้สึกว่ามันแบบ attractive มากๆนะคะ ครั้งแรกที่บิมอ่านเลยเนี่ยก็คือจะเป็นสโลแกนของเขา ซึ่งสโลแกนของเขาเนี่ยก็คือ elegance is an attitude คือแบบทุกคนเข้าใจปะแบบความ luxu อะไรแบบเนี้ย ครั้งแรกที่บิมได้ยินก็คือบิมรู้สึกว่าแบบมัน represent ตัวตนของผู้หญิงสมัยนี้ได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนจะรู้สึกว่าแบบเราสามารถแบบดูดีดูสง่างามได้จากภายในใน attitude เรา อย่างวันนี้ที่บิมใส่เดรสสีขาวนะคะ ถ้าไม่ใส่นาฬิกามันก็จะดูแบบเป็นเดรสธรรมดาอะไรอย่างนี้ คือแบบดูไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ว่าพอเราใส่นาฬิกาเนี่ยบิมรู้สึกว่ามันทำให้ลุคเราเต็มขึ้น แล้วก็แต่งตัวง่ายขึ้นดูมีอะไรมากขึ้นนะคะ ดูเป็นแบบผู้หญิงมี taste อะไรอย่างนี้สำหรับนาฬิการุ่นนี้นะคะ ก็คือทุกคนสามารถใส่ใน everyday look ได้เลย สามารถใส่ไปทำนู่นทำนี่ได้เลย เพราะว่าเขากันน้ำถึง สามสิบ เมตร ก็คือไม่ต้องกังวลเรื่องแบบโดนน้ำหรือว่ากระแทกอะไรใด ๆ เลยนะคะแล้วก็สมมติว่าแบบเราใส่ไปเรื่อยๆ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ย ก็คือจะบอกว่าเรือนนี้นะคะเขารับประกันถึง ห้า ปีเต็มกันเลยทีเดียว ซึ่งแบบคือมันนานมากนะ เออ เวลาแบบใส่ไปแล้วแบบมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย ก็คือสามารถแบบใช้ service ของแบรนด์ได้เลยสำหรับใครที่สนใจนาฬิกา Longines นะคะ เดี๋ยวยังไงบิมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description box ให้ทุกคนไปหาข้อมูลกันอีกทีหนึ่งนะคะ จะบอกว่าแบบบิมรู้สึกว่าการที่เราใส่นาฬิกาเนี่ย คือตอนตอนเด็กๆอ่ะบิมก็จะรู้สึกว่า เฮ้ยทำไมผู้ใหญ่ต้องใส่นาฬิกาอะไรอย่างงี้ใช่เปล่าเราก็อาจจะยังไม่ get แต่ว่าพอเริ่มโตเริ่มแบบต้องเข้าสังคมหรือว่าไปนู่นไปนี่นะคะบิมก็รู้สึกว่าการที่เรามีนาฬิกาคู่ใจ แบบที่สามารถใส่ได้ everyday look แล้วก็ match ได้หลายๆ look เนี่ยใส่ไปทำนู่นทำนี่ได้อะไรเงี้ยก็ค่อนข้างสำคัญนะทุกคนคืออย่างที่บิมบอกไปบิมรู้สึกว่ามันทำให้ลุคเราดูมีอะไรขึ้น แล้วก็ดูเป็นคนแบบมีคลาสมากขึ้น เพิ่มความ luxury ให้กับลุคเราได้แบบง่ายมากๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องมี prop อะไรเยอะแยะแว่นตาอะไรอย่างเงี้ยไม่จำเป็นเลยนะคะ ก็คือนาฬิกาเรือนนี้เรือนเดียวนะคะ สามารถแบบ match ได้ทุกลุค everyday ไปเลย โอเค ก็เดี๋ยวตอนนี้บิมจะไปเปลี่ยนชุด แล้วก็เดี๋ยวจะพาทุกคนไปทำกิจกรรมกันแล้วดีกว่า
Or maybe you just need some help getting back. But that's not something they tell you these days.
ขอบคุณค่ะ
I never wanted to be
นี่จะเป็นห้องชมวิว ก็จะเห็นวิวพระรามสาม
on this
อู้พระอาทิตย์กำลังจะตก
And my smile won't come, but my hair still curls. And I guess that's how they recognize me.
เข้ามาแล้วนะคะ ก็คือเดี๋ยวตอนเนี้ยบีมจะเปลี่ยนชุดว่ายน้ำก่อนนะคะ อ่าอืม
ค่ะเล็กๆนี่ก็เป็นบ่อน้ำเย็นค่ะสำหรับน้ำร้อนนวดได้สิบถึงสิบห้านาทีแล้วก็สำหรับน้ำเย็นหนึ่งถึงสองนาทีนะคะห้องค่ะเป็นห้องอาบน้ำนะคะห้องที่สองเป็น
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อืม
Herbal Steam อบสมุนไพรค่ะห้องที่สามเป็นอินฟราเรดซาวน่านะคะตกน้ำได้เลยแล้วก็
อืม เข้ามาแล้ว อุ้ยเสียงดังมาก สวยมาก เดี๋ยวรอมามีก่อน เป็นเจ้าแม่คอนเทนต์ งงมาก
You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. You with the bright eyes, I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. There's no one around for miles. They left me here in the dust. They're actually
อันนี้ที่เราแช่กันอยู่นะคะ ก็คือจะเป็นอ่างน้ำอุ่น ซึ่งเขาบอกว่าประมาณกี่องศานะ กี่องศานะ
เท่าไหร่อ่ะสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะคะ
สามสิบกว่าสามสิบเจ็ด ใช่ แล้วก็อันนี้คือเหมือนแบบเขาจะมีเก้าอี้นวดหลายจุดมากๆ อย่างที่อันนี้หมามีทำอยู่ก็คือจะเป็นนวดอะไรอะต้นขา
อันนี้เหรอ
ใช่
นวดหลัง
อ่านวดหลังโอเค แล้วก็เหมือนแบบมันจะมีไอ้เก้าอี้ตรงนั้นด้วยนะคะก็คือแต่ละจุดอะมันก็จะนวดต่างกันไป ทุกคนอันนี้เขาไม่ได้สปอนเซอร์นะขอบอกไว้ก่อน <laughs> แต่ว่าคือเรามารู้สึกว่าแบบมันดีมากสบายไหม อืมแล้วก็ข้างหลังนะคะ จะเป็นอ่างน้ำเย็น แล้วก็ข้างหลังก็คือจะเป็นแบบว่าพวกห้องซาวน่าห้องแบบอบไอน้ำแล้วก็มีห้อง shower อะไรแบบนี้ โอ้ยรู้สึกเหมือนจะจมน้ำเขาให้มีลงไปแช่ เออเขาบอกว่าข้างหลัง สบายปะไม่ <laughs> ดูจากหน้าแล้ว มาแล้ว เออ เป็นหนูทดลอง จะบอกว่ามีบอกว่าจะลองทุกห้อง มันจะมีแบบว่าประมาณสี่ห้องเลยคือเราแบบจำไม่ได้แล้วว่ามันคือช่วยอะไรบ้างนะคะ เพราะเมื่อกี้เขามาบอกแต่ว่าบีมกับมีไม่ตั้งใจฟัง มากร้อนมากไม่ไหว จริงเหรอ จริงเหรอ แล้วเราจะทำเพื่อถ้าเราจะเปิดประตูอะ มี แต่ว่ากล้องจะเป็นหมอก อย่างเงี้ย อุ้ยดูดิมาสคาร่าเลอะหมดแล้วเนี่ยมี ของมีของมีไม่เลอะปะ อืม
All right next to me. But it's like
ว้าว อันนี้จะเป็นห้อง steam แบบมีดาวด้วย สวยมาก เนี่ยจริงๆเขามีตารางบอกให้เรานะว่า สมมุติว่าถ้าเราอยากแบบดีท็อกซ์ร่างกายอะไรเงี้ย ก็คืออ่ะ shower ก่อน สอง นาที แล้วก็มาซาวน่าแล้วค่อยแบบเข้าห้อง experience shower หรือว่าแบบอะไรอย่างนี้ แต่เราไม่ได้ดู อันนี้จะเรียกว่า experience shower นะคะ เป็นห้องอาบน้ำสีเขียว อุ้ย มันเปลี่ยนสี อ๋อ tropical rain ค่ะ ยังไง จะ
จะเย็นนิดหน่อย อ่าโอเค ต่อไปค่ะ Spring Rain ค่ะ
อ๋อ นี่ไง อุ้ยเหมือนอยู่ในป่าเลย อ๋อ มีเสียงนกเหมือนอยู่ในป่าเลยทำไมมีทำหน้าอย่างนั้นล่ะ ได้ยินเสียง อุ้ยอันนี้ดีอ่ะ อันนี้คืออาบน้ำแบบมีเสียงนก แล้วก็มีเสียงฟ้าร้อง อุ้ยอันนี้ฟ้าร้อง อุ้ยน่ากลัวมาก เออ
I envy you. Cold and bitter, that's what I've come to. And I'm done with the pain, and I'm done playing games with everyone. And I'm done with the past, wish I could let it go and make it last for a while.
ได
หรือว่าเป็นมุมนี้ดีคะ
มุมนี้ก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
หลังจากแช่น้ำเสร็จนะคะก็คือเรามาทานอาหารกันตอนนี้ก็คืออยู่ที่ห้องอาหารแล้วเหมือนอาหารที่เนี่ยก็คือจะเป็นคอร์สแต่ว่าเขาจะเสิร์ฟเป็นเหมือนแบบว่าคอร์สอาหารคลีนบิมก็ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไง
ค่ะแล้วก็ทยอยอาหารด้วยค่ะ ปกติจะเป็นชารสเปรี้ยว ทางเราเลยผสมตัวกับน้ำผลไม้วัน อุณหภูมิห้องนะคะ
อร่อยนะ
ชอบค่ะเปรี้ยวๆดี
อืมอร่อย
ชื่นใจ
ขนมปังแอปริคอต ใช่ เหรอ แล้วก็อะไรคะ อุ้ยดูถูก
ซอส
<laughs> เป็น balsamic กับ olive oil อันนี้เหรอ
เหนียวดี เหนียวกรอบ
ฮะ เหนียวเกิน
ๆชอบแบบชอบเหนียวเหนียว
เหรอ อันนี้ก็จะเป็น scallop นะคะ เป็นจานแรกของคอร์ส เยอะเหมือนกันนะเนี่ย อืม
น่าทานมากเลยค่ะ
ไปนะคะ อันนี้จะเป็นซุปมะเขือเทศ ก็คือเป็นแบบซุปมะเขือเทศเปล่าๆอย่างนี้เลย
Roasted lamb with tamarind sauce นะคะ
ขอบคุณค่ะ น่ากินมาก ที่นี่แบบให้ผักเยอะมากอะ
With everyone. And I'm done with the past. Wish I could let it go and make it last for a while.
มาดูคลาสนะคะที่จะเข้าอันเนี้ยคือจะเป็นเครื่องพิลาทิสทุกคนแต่ว่าบิมไม่ได้เข้าคลาสนี้เดี๋ยวบิมจะเข้าไปคลาสแบบ stretching ตรงนู้น
อันนี้เป็นหัวก็ได้ คือ รวมกันเอียงลำตัว ยืดมา คอลงนะคะค่อยๆเติมน้ำลงไปเลยสำหรับลงทีละข้อทีละข้อ ทางด้านหลัง
ตอนนี้กลับมาที่ห้องพักแล้วนะคะ บิมกินฝรั่งอยู่หม่ามีปอกให้เมื่อกี้ฝรั่งอร่อยมาก อืม
เมื่อกี้ที่บิมไปเข้านะคะ ก็คืออย่างที่บอกมันจะเป็นแบบ stretching class ซึ่งจะเป็นเหมือนคลาสที่แบบคลายกล้ามเนื้อข้างหลังขาข้างหน้าขาแขนหลังอะไรแบบนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเบาสบาย เพราะว่าปกติแล้วคือบีมเป็นคนที่ค่อนข้างตึงอ่ะเหมือนแบบว่าเวลานั่งก็คือนั่งอยู่ท่าเดิมนานๆหรือว่าไม่ได้ขยับตัวบ่อยขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยรู้สึกว่าคลาสนี้นะคะค่อนข้างโอเคเลยถึงมันจะตึงแล้วมันแล้วก็ plan วันนี้อ๋อตอนนี้ประมาณ สิบเอ็ดโมงแล้วนะ plan วันนี้บิมจะมีไปตลาดน้ำที่อยู่แถวๆนี้นะคะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าชื่ออะไรเดี๋ยวจะบอกอีกทีต้องถามมามีก่อน จะออกไปหาข้าวกินกันแล้วก็กลับแล้วใช่น่าจะประมาณนั้น คือจะบอกว่าบิมชอบที่นี่มากเลย เหมือนเขาจะมีหลายๆ therapy ให้เยอะมากๆ แล้วก็แบบพวกคลาสที่เราสามารถเข้าได้ฟรีนะคะ ก็คือจะเป็นพวกแบบว่าอย่างที่บิมไปเข้ามาก็จะเป็นมีพิลาทิสมีจ็อกกิ้งมีหลายอย่างมากเลยอะส่วนแบบพวก therapy หรือว่าสปาอะไรเงี้ยคือเขาจะมีทรีทเมนต์มีนวดมีอะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แบบเราสามารถแบบมา spend เหมือนอ่ะ two days ในที่นี่ได้เลยโดยที่มีกิจกรรมคือจริงๆเขาจะมีปั่นจักรยานด้วยแต่ว่าบิมไม่ได้ปั่นเนาะเพราะมันร้อนแล้วบิมก็มาสายเมื่อวานวันนี้ก็เลยเหลือเวลาแค่นี้ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะไปอาบน้ำแต่งตัวแล้วก็ออกไปตลาดน้ำกัน เช็คเอาท์อะไรออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะไปกินข้าวกัน ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอุ่นใจ Riverside นะคะ ก็คือจะเป็นร้านที่ใกล้ๆกับที่พักที่เราไปพักมานะคะ เป็นร้านซีฟู้ด แต่ว่าแบบให้ดูทาง <laughs> ตอนนี้ก็คือแบบ struggle มาก มาแล้วเมนูแรกของเราอันนี้จะเป็นห่อหมกทะเลนะคะ น่ากินอ่ะ อันนี้จะเป็นแกงส้ม ทำไมมันดูเศร้าๆอ่ะ ส้มชะอมนะคะ ว้าว